สายเวทแล้วก็ไปให้สุดแล้วกันนะครับมานั่นก็มาอยู่กับอาชีพ Slayer นะครับ เป็นอาชีพ ที่แต่ก่อนยังไม่มีเจนอสนะ โคตรแรงนะครับ อาชีพนี้น่าจะแรงต้นๆเลยนะครับ พอมีเจนอสคนก็เลิกนะครับ ก็ไปเล่นเจนอสกันนะครับ แต่ผมผมหวังว่าก็ยังมีคนเล่นนะครับ อาชีพนี้ ใช้ของอันเดียวกับเจนอส และก็อาชีพใหม่เลยนะครับ ใช้ของอันเดียวกันเลยนะครับ ของเงาก็ เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายเวท สายเดียวกันนะครับ อาวุธไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นะ ไม่เหมือนพวกทอพวกไอ้ เฟลนะ พวกนั้นอาวุธต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ สามอาชีพนี้จะใส่ของเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทอนี่ต้องเปลี่ยนอาวุธ แล้วเฟลก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ วิก็ เล่นได้นะครับ วิก็ใช้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะ อันนี้อาจจะซับซ้อนกว่าพวก อาชีพใหม่ๆนะครับ เพราะว่ามันเป็น gen เก่านะ gen เก่าก็คือมันมี มันมี skill โคตรเยอะนะครับเพื่อนๆ มาเริ่มกันเลยนะครับ status ที่อัพผมก็ลงเป็น INT นะครับ ที่เหลือก็ลงเป็น luck นะครับ เพื่อเอาค่าคิคิเวทนะครับ เพื่อเอาคิเวทนะครับ ตรงส่วนหัวนะ นี่ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นการ์ด มันจะมีการ์ดหอยนะครับ ใบนี้นะ อ่า เป็นการ์ดหอยใบนี้ ในตลาดคนน่าจะไม่ค่อยแย่งกันดึงแล้วนะครับ มันเต็มตลาดแล้วนะครับ หรือใครยังไม่มีอีกก็เป็นการ์ดฟ้า เป็นการ์ดหอยฟ้าครับ มีไหมอ่ะ การ์ดหอยฟ้าอยู่ไหนนะ อยู่ในตลาดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะครับ มันอยู่ใน
お客様、お客様、
คลังผมนี่แหละ
いってらっしゃい。
นี่นี่นี่ การ์ดใบนี้ได้นะครับ นะ ปัจจุบันมันไม่ติดประมูลละ ก็หามาใส่นะครับ ที่เหลือก็ลงพวกเด็กให้ลดไล่แล้วก็มาลงวิทย์นะครับ มันมีไล่นะ อาชีพนี้ ไล่ ถ้าใครเด็กน้อยๆนี่โอ้โหไล่นานจัดนะครับ มันมีวิธีแก้นะครับ มาดูตรงรูนนะครับ อ่า มันจะ มันจะมีวิธีแก้อยู่ อ่า นี่นะครับ ใส่ rune นี้บวกสิบห้านะ มันจะลดไล่ได้นะครับ ส่วน rune ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะดีมาก rune ตัวนี้ แถวล่างสุดนะครับ เมื่อเรายืนยืนอยู่ในวงไฟอ่ะ มันจะดูดซับ damage ทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนอมตะเลยอ่ะ โคตรดีนะครับ rune นี้ อันนี้ก็แรงทำให้ damage แรงขึ้น อันนี้จะลบแถวสามนี่ดีเหมือนกันนะครับ จะลบทั้งหมดเลยนะครับ ดีมากแถวสาม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ rune ของสวมใส่เป็นสายเวททั่วไปเลยนะครับ ใครที่เล่นสายเวทมาก่อนก็จะรู้นะ เนี่ยของทั่วไปเลยนะครับ เป็นสายเวท เป็นสายเวทเลยนะครับ ประดับใส่อันไหนก็ได้นะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนการ์ดบอสของผมนี่คือ Legend ก็คือแบบสุดแล้วนะครับของผมนะ การ์ดนี้คือสุดแล้ว ถุงมือตีมินิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสื้อ ตีทำ damage ทุกอย่างบนโลกนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นกึ่งมนุษย์ เอาไป war ไม่ได้นะ เสื้อใบนี้นะครับ แต่ลงดันล่าบอสอะไรแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหัวก็ตีมินิกับบอส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสื้อคลุมก็เป็น strength นะครับ เสื้อคลุมตัวนี้ผมเอามาลงใช้กับเจนอตนะครับ ทีเด็ดมันอยู่การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดชีตดูดเลือดนะครับ ต้องมีนะ เพราะว่า Slayer นี้บางเจี๊ยบเลยนะครับ ก็ไปหามาใส่ได้ ของเงาก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเอาบวกสิบห้าก็ได้นะ หาเป็นบวกสิบอะไรใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากสุดนะ อันนี้คือตัวสุดเลยนะครับ สมุดก็แฟร์ร้อยสิบนะครับ สมุดก็ประมาณนึง skill อ่า อัพตามนี้เลยนะครับ skill นะ หยุด cap เอาเลยนะครับ auto ผมใส่แค่สาม สามชิ้นเท่านี้นะครับ ไปดูคลาสสี่อ่า คลาสสี่ skill แรงคือ skill นี้นะครับ กดลบออกนะครับ แล้วเปลี่ยนนะครับ เป็นอันที่สองนะครับ อ่า ผมไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะ เดี๋ยวผมลองดูก่อน อันที่สองนะ แล้วก็ skill นี้ ลากลงมาแล้วก็ปลาหมึกลากลงมานะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน ใช่ละ โว้ร้อยสามสิบ เอ็ม แรงจัดแรงจัดโอ้แรงมาก แรงมากๆครับ buff รวมของผม มี skill อะไรบ้าง นี่ buff รวมของผม อ่า skill เท่านี้เต็มเลยนะครับ buff รวมผมใส่เต็ม นี่แรงมากๆ skill นี้เป็น skill คลาสแรกเลยนะครับ แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย แรงเหมือนกัน นี่ skill นี้ครับ แรงเหมือนกัน แต่อันอื่นจะไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ อันอื่นจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ เอ็ม แต่มันจะรัว เห็นไหมรัวมาก ปึ๊บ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  สุดนะครับ อาชีพนี้ ล่ามินิ ล่าอะไรนี่มัน Slayer นะครับ ไม่มีนะครับ ต้องซื้อหาซื้อไอเดียนะ ไม่มีให้เล่นแล้วนะครับ ตอนนี้นะ Slayer เฮ้ยผมเล่น Slayer ก็ก็น่าจะได้นะผมว่า สุดเหมือนกันนะครับ มาไปลงดันแบบชิวๆเล่นนะ สบาย สามารถลงดันได้เหรียญแมวด้วยนะครับ พวกนี้ แต่เสียดายมินิมันไม่ได้นะครับ มินิไม่ได้นะ เนี่ยผมที่ผมจะเก็บตังค์ซื้อใบนี้นะครับ ถ้าผมได้เสื้อคลุมใบนี้คือสุดนะครับ สุดเลย สุดของสายเวทเลยนะครับ ถ้าได้ถ้าได้เสื้อคลุมใบที่ไอ้ไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ สามพันห้าร้อย เอ็ม เก็บตังค์น่าจะได้นะครับ ไม่มีอะไรเกินความสามารถเรา ใครที่ใครที่มี ไอ ดี ไม่ได้เล่นนะครับ ทักไปขายในเพจได้นะ ผมรับซื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือ หรือถ้าใครอยากซื้อ ไอ ดี ก็ทักไปได้นะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับ บึ้ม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 โคตรเท่ <laughs> เท่จัดเลยว่ะ โคตรเท่จริงๆนะครับ อาชีพเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆปล่อยอันนี้ปลาหมึกอะไรลงมารอเลยนะผมโดนใบเลยเนี่ย ลืมเอาหินออกมาอีกจบแหละ เดี๋ยว ผมโดนใบออกมาละ แรงมากครับ แรงมากๆเลยนะ Slayer เนี่ย ถ้าไปลงดันเนี่ยผมบอกเลยว่ามันนะครับ อาชีพเนี่ย เจอกันคลิปหน้านะครับ Slayer เคยสุด แต่พี่สุดมาก่อน